สวัสดีครับ พ้อกันครับกับเกษตรฤทธิ์ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง มันครับ พอดีขึ้นมันขุดมันขึ้นมันพอดีเนาะ ก็มาเปรียบเทียบครับ ก่อนอื่นก่อน ก็สิเข้าไปเนื้อหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้นำแหน่ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ สาระเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตร ก็มันแปลงนี้นะครับก็ได้อายุประมาณ สิเข้า7 เดือนหรือ7 เดือนนี่แหละครับ เพราะว่าปลูก ช่วงต้นเดือนมีนาเนาะประมาณวันที่3ที่4ก็ลักษณะมันครับก็คือเห็นนี่แหละครับหัวใหญ่อยู่ครับ เห็นตามลักษณะมันครับ หลังจาก ลงแต่การเว้านะครับให้ข้อมูลซื่อคลิปนี้ก็สิมาบอกมาเห็นเลยครับมาเห็นการ เก็บเกี่ยวเนาะ จากที่เฮ็ดคลิปไปหลายคลิปก็มีแต่ให้เทคนิค จากวิชาการเนาะครับคลิปนี้ก็เลยมา ให้เบิ่งผลผลิตไปนำกัน ว่าเป็นจั่งใด นี่ครับ มัน เนื้อที่ที่ขุดมื้อนี้นะครับประมาณไร่ครับไร่เศษ ไร่หนึ่งได้ดอกมั้ง หรืออาจสิไร่น้อยๆหนึ่ง ก็ลักษณะหัวมันครับก็คือเห็นนี่แหละครับ ไปได้ยังเกิด คืออยู่หัวมันน่ะ ฮะ
คืออยู่
บ่
หัวใหญ่ เนี่ยผม ว่าผมมีแต่หัวใหญ่
นี่แหละครับการเฮ็ดเกษตรก็ดี ก็พอได้ม่วนได้ซื่นเนาะมี หมู่มีพวกมาเล่นมาซอยครับ มีพี่น้องอ้ายน้องมาซอยเฮาเนาะ ก็หลังจาก ฮอดเวลาเก็บเกี่ยวบ่ทันเต็มรอบเนาะครับแต่ว่าต้องขุดออกก่อน เพื่อหยังเพื่ออยาก ปลูก พืชชนิดอื่นครับหรือว่าสิปลูกอ้อยนั่นล่ะ ตามที่เห็นครับเนื้อที่มัน แปลงมันใหญ่เนาะมันกว้างสิปลูกใส่ให้ รถตัดเพิ่นเนาะ หลังจากที่ได้เบิ่งครับจาก คลิป อื่นๆเนาะที่ผมอยากเสริมไปอีกเนี่ย เฮาสิบ่เห็นการเก็บเกี่ยวเนาะครับต่อให้เขาเจ้าอาจสิ เว้าว่า เฮ็ดได้ส่ำนั้นส่ำนี้ตันต่อไร่เนาะแต่ว่าเฮาบ่ทันเห็น
กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ
เฮาบ่เห็นไอ้ผลผลิตครับช่วงเก็บผลผลิตเนาะที่คือเขาเจ้าเว้าให้ฟังซื่อๆส่วนใหญ่เนาะ ก็เลยบ่มีไผเอามาลงว่าการเก็บเกี่ยวตอนเก็บเกี่ยวมันได้ส่ำใดกันแน่นะครับ ก็เลยอยากให้ พี่น้องเขามาเบิ่งครับตอนเก็บเกี่ยวเนาะว่ามันสิได้ ตามที่ผมเว้าไปในคลิปก่อนๆบ่เนาะ เบิ่งลักษณะของมันครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งลักษณะของมัน ครับ เท่าที่เห็นครับเห็นบ่ นี่ครับ หัวดกครับ ดกแล้วก็ไส้ก็ งามครับไส้ งามเลยนะขนาดมันแค่ 6-7 เดือนเฮาเนาะ นี่ครับ ความ ดกความหลายของหัวมัน แล้วก็อีกอย่างนี่ครับการปลูกหามันเนาะอยากห่างอยู่ด้วยครับ เห็นบ่ นี่ล่ะลักษณะ ของมัน มันก็จะมีข้อเสียครับ อยู่แปลงนี้เนาะแปลงนี้มันมีข้อเสียย้อนว่าเฮาเฮ็ดคูน้อยเห็นบ่ เบิ่งลักษณะคูมันสิน้อยครับ ปกติเฮาต้องคันเฮาอยากได้หัว หลายกว่านี้หัวใหญ่กว่านี้หรือหัวมัน นอนนำดินให้เฮ็ดคูให้มันป้านกว่านี้เนาะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว การปลูกขั้นต่อไปเดี๋ยวผมสิ พาไปเฮ็ดแล้วก็พาไปทดลองนำกัน หลังจากขุดเนาะครับมันจะมีอีกล็อกหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังเรื่อง หมู่บ้านนี่คลิปหมู่บ้านต่อไอ้ขุดหมู่บ้านนี่ เนื้อที่ก็สิประมาณไร่คือกันครับเนื้อที่ส่ำกันเพราะว่าขุดเทื่อละ8คู่เนาะ ครับ นี่ครับช่วงนี้เนาะล็อกนี้เนาะก็ได้ เกือบ5 ตันครับ โดยที่
โอ้ยออกโทรทัศน์
ฮะ ออกได้ออกแน่นอนดังรับรองคนติดตามเป็นพัน ย้อนคลิปนี้ละ
ออกโทรทัศน์แล้ว
<laughs> ครับเข้าเรื่องเนาะเหมือนกันครับ นี่นะครับก็เนื้อที่ประมาณส่ำกันครับไร่ ประมาณไร่เนาะถามเพิ่นเจ้ามาเอาลำมันว่านนี่ก็เลยถามเพิ่นอยู่ก็เลยฝากให้เพิ่นติดตามช่องไปก็บ่ฮู้เพิ่น สิได้เบิ่งคลิปนี้บ่นะคันได้เบิ่งก็ แชร์เข้ามาครับประสบการณ์ให้แชร์เข้ามาแหน่ให้คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ก็นี่แหละครับ คาดไว้ว่า ก็สิได้ประมาณส่ำเก่าครับ แต่ว่า ช่วงไอ้ล็อกที่ขุดมื้อนี้ไส้หัวมันสิงามกว่าแหน่จักหน่อยนะครับ สิถือว่าได้คันได้นะครับเดี๋ยวคันได้ ประมาณ เพียงกับบ้ามืดเนี่ยมันสิตกอยู่ประมาณ เพียงนะครับบ่เลยเนาะสิตกอยู่ประมาณ 4 ตันน้อยๆครับ แต่ว่าคันเกินขึ้นไปก็อาจสิได้ 5 ตันเนาะ นี่ละเนื้อที่ไร่หนึ่งมันอายุ ตีถิ่มๆกัน 7 เดือนซะ ตามที่เห็นครับ หัวมันก็ลักษณะที่เราเห็นนี่ละ ครับ ฝากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คันไผสนใจข้อมูลดีๆเนาะ เกี่ยวกับการเฮ็ดมัน หรือไผมันอยู่แล้วแต่ว่าผลผลิตมันบ่ได้ส่ำนี้นะครับ คันปลูกมัน คันรอบปีก็ยังบ่ได้ส่ำนี้อยู่ ก็ลองเปลี่ยนแบบครับ เปลี่ยนระบบใหม่เนาะ ให้มาเฮ็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็พยายามเลือกพันธุ์ที่มันดีๆ พันธุ์ที่เหมาะกับดินเฮานำ แล้วก็การดูแลรักษาง่าย สำหรับพันธุ์นี้ก็เป็นระยอง 9 นะครับ ตามคลิปที่ผมถ่ายไปกว่างวดก่อนเนาะ การเลือกพันธุ์เลือกหยัง ศึกษานำขี้ดิน ศึกษาให้มันถืกขี้ดินนำ ฝากไว้นะครับ การเฮ็ดมันเนาะ ไผก็อยากได้หลาย บ่มีไผอยากได้เฮ็ดแล้วได้ไร่ โอ้ย ไร่ละตัน 2 ตัน มันก็บ่คุ้มเฮาครับ เฮ็ดซื่อๆนั่นคือเฮ็ดเล่น ก็พยายามอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลเอาใจใส่ครับ พยายามเฮ็ดให้ได้ด้วยการดูแลเอาใจใส่ เพราะว่า <coughs> มันคือทุนเฮานะครับ ผลผลิตกำไรเฮาก็อยู่กับการดูแลเอาใจใส่ของเฮานี่แหละครับ มันบ่ได้ขึ้นกับดิน บ่ได้ขึ้นกับปัจจัยอื่น มันสู้การดูแลเอาใจใส่บ่ได้นะครับ การเฮ็ดหยังก็ดี บ่แม่นเฮาเฮ็ดมันหลายๆไร่ ขี้คุยว่าได้ส่ำนั้นส่ำนี้ โดยที่เฮาบ่ได้ดูแลรักษา มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ ดังนั้นการดูแลเอาใจใส่มันสำคัญ บ่ว่าเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดงานอะหยังก็อย่า เฮาขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ คันเฮ็ดได้ก็คือดีครับ คันเฮ็ดบ่ได้มันก็บ่ได้ตามเป้า หาหยังเดี๋ยวนี้
หาผ้า ผ้าพันดินพันก็บ่เข้า
นี่แหละครับ อยากฝากไว้แน่ ฝากแง่คิดดีๆ แล้วก็ก่อนจากกันครับ กดเข้ามาเผื่อไผอยากศึกษาเรื่องมัน เรื่องอ้อย เรื่องข้าว เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ในระบบที่ผมคิดว่าดีที่สุดนั่นแหละครับ ประหยัดที่สุด ดีที่สุด เพื่อเฮาสิได้มีเงินเก็บเงินใช้หนี้เนาะ ก็ฝากครับ เนี่ย เบิ่งลักษณะหัวมันงามครับ เป็นแถวงามเลย มันก็เสียแน่ล่ะครับ เพราะว่าเฮาใช้รถขุดเนาะ การเสียหายมันก็มีแน่ เพราะว่ามันเฮามันยังอ่อนแหนงหน่อย มันเลยอยากขาดเร็วเนาะ ก็ฝากให้เข้ามาติดตามเรื่อยๆครับ เป็นกำลังใจให้กัน ซึ่งกันและกันเนาะครับ เฮ็ดคลิปก็ดี ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะครับ ก็ฝากติดตามนั่นแหละครับ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ คันไผสนใจ มีความคิดอันเดียวกัน ลักษณะการบริหารการจัดการให้มันออกมาแนวเดียวกันนะครับ ฝากไว้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ